ขอเชิญชาวแม่ฮ่องสอน ร่วมกิจกรรม เดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวาระมหามงคล ส่งเสริมให้ประชาชนทุกกลุ่มวัย ร่วมแสดงความจงรักภักดี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์ และส่งเสริมการออกกำลังกาย วันที่ หนึ่ง มิถุนายน ร่วมพิธีมอบธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ ณ ธนาคารข้าวบ้านป่าแป๋ อำเภอแม่เสรียง และชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ ร่วมกิจกรรมเฉลิมฉลองธงตราสัญลักษณ์ ณ พิพิธภัณฑ์แม่เสรียง และร่วมขบวนเดินวิ่งปั่นเฉลิมพระเกียรติ ผ่านจุดสำคัญของอำเภอแม่เสรียง ไปยังอำเภอแม่ลาน้อย วันที่ สอง มิถุนายน ขบวนเดินวิ่งปั่นเฉลิมพระเกียรติ เคลื่อนผ่านอำเภอแม่ลาน้อย ไปยังอำเภอขุนยวม เข้าสู่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน วันที่ สาม มิถุนายน เข้าสู่อำเภอปางมะผ้า วันที่ สี่ มิถุนายน เข้าสู่อำเภอปาย และวันที่ ห้า มิถุนายน ขบวนเดินวิ่งปั่นเฉลิมพระเกียรติจังหวัดแม่ฮ่องสอน จะส่งมอบธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ ให้กับขบวนเดินวิ่งปั่นเฉลิมพระเกียรติจังหวัดเชียงใหม่ บริเวณรอยต่อระหว่างจังหวัด ณ อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง โดยทุกอำเภอจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ และกิจกรรมเฉลิมฉลองธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ ให้ชาวแม่ฮ่องสอนทุกพื้นที่ร่วมกิจกรรม ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของประเทศไทยและจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในวาระมหามงคล ร่วมกิจกรรม เดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด